ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ทีม ช่วยหน่อยนะบอกพี่ลิงอยู่ก่อน
อย่าเพิ่งไปพี่ลิงมันถ่ายผมก่อน ถ่ายผมก่อน
บอกลำบาก
ถ่ายบ้านผมก่อนผมอุตส่าห์ซื้อมาเนี่ยโอ๊ย
เดี๋ยวฟังก่อน
พี่คะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
พี่คะ
เดี๋ยวครับถลอกไปหมดแล้ว ถ่ายก็ได้ครับ
ครับผมโอเค
เจ็บไหมเจ็บไหม
ถ่ายก็ได้
ถ่ายก็ได้ใช่ไหม
ครับผมช่วยน้องหน่อย ไป ถ่ายก็ถ่ายแต่ว่าขอให้มันมีเรื่องหน่อยอ่ะ
มีเรื่อง
คือถ้าถ่ายมันต้องมีเรื่องมันไม่ใช่อะไร
หมายความว่าพี่ลิงบอกว่ามัน
พี่อะวันก่อนอะอะไรอะที่พี่เล่นละครแล้วพี่แกล้งผมในละครเนี่ย
อะไรอะ
เฮ้ย ไม่ได้ ไป ไปพี่ผมเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจในการเล่นละครผมเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงานมากเลยโอ้ยยังบอก
โอเค กลับตรงเลยที่เธอ
เดี๋ยว ก็พี่อยากได้เรื่องอ่ะ
เอา
มันไม่ได้มีเรื่องแบบนี้หมายถึงมันต้องเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องสนุกสนาน
คุยเรื่อง
คือพี่เอาเรื่องดีๆเหรอ
ก็ได้
ถ้าเรื่องดีพี่กลับ ผมว่าไม่น่าจะ
ไม่ได้จากที่นี่
ไม่น่าจะได้จากตรงนี้
มี
ก็เล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นแบบว่าเรื่องประทับใจระหว่างกันอะไรอย่างงี้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง
แล้วก็ขอความสนุกสนานด้วยมีไหมคือหนึ่งความสนุกความสนิทนะแล้วก็ความดีงาม
โอ้ยมีอยู่แล้ว
ความสนุกนี่มีแน่นอน
ความสนิทนี่
ความสนิทก็แน่นอน
แต่ความดีงาม
ความดีก็
ต้องหานิดนึง
เดี๋ยวลองคุยไปเรื่อย เผื่อจะแวบๆมาบ้าง
โอเคงั้นนั่งคุยสนิทกันมากแก๊งนี้
ครับ
สนิทกันเพราะ
ละครเวทีลอดลายมังกร The Musical
เพราะเรื่องนี้เลยใช่ไหมต้องพูดเรื่องนี้เลย
เอาสรุประยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมานานเท่าไหร่แล้ว
นี่เราจะเข้าเดือนที่7นะเพราะว่าเราเจอกันตั้งแต่ช่วงสิงหา
อีก 2-3 เดือนก็คลอดแล้ว
ใช่
ไม่ได้ท้อง
จริงแล้วก็เพราะเรื่องเงินด้วยครับ
เรื่องเงินที่เรามาทำงาน
ใช่เปล่าเห็นปอซื้อบ้าน9 ล้านก็อยากสนิทด้วย
แก
แล้ว
ใครเป็นฝั่งดีฝั่งร้ายผู้หญิงผู้ชาย
ฝั่งดีฝั่งร้าย
จริงๆไม่มีใครดีสักคน หาอย่าหาฝั่งดีเลยค่ะ
จริงๆจริงๆถ้ามีซ้อมๆเลยก็จะมีพี่ว่า
พี่ว่าพี่จิกาจะเป็นสาย soft จะเป็นสายที่นั่งอยู่แล้วก็แบบไม่พูดอะไรแล้วก็มองไปมองมาแล้วก็หัวเราะอยู่คนเดียว
จริงๆมีอะไรพวกเราสี่ใช่ไหมพี่ว่าหก
พี่แบงค์
พี่อาร์พี่ใครวะก้าง
ก้าง
จิ๊บก็
โอ้หลายคนเหมือนกัน
หลายคนครับ
ไม่เพราะว่าลอดลายมังกรเนี่ยตัวละครเพียบเลย
เยอะมาก
แล้วเราที่ทำงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมีใครที่แบบว่าตอนแรกอุ้ยยังไม่เจอนะ แต่รู้ว่าต้องเจอคนนี้คิดไว้ภาพไว้ว่าเป็นอีกแบบนึงแต่พอมาเจอตัวจริงเป็นอีกแบบนึงไหม
ก็ทุกคนเลย
ทุกคนครับผม
ทำไมอ่ะ
ทุกคนจะคิดว่าแต่ละคนเป็นคนดี
ใช่
หลังจากนั้นที่เจอตัวจริงแล้ว
โอ้โหไม่น่ารู้จักมันเลย
อ่ะนี่เป็นไงนี่เป็นไงพูดเลยพูดเลยสามคนช่วยเลย
ตอนแรกว่า
นิ่งๆแบบ
เขาไม่พูดเลย
ใช่
คนนี้ไม่พูด
มีฉายาไหม
แกง5ชิ้น
แกง5ชิ้นลักษณะจะมีผักบุ้งมะละกอ
พี่อย่างนั้นเหรอ
เวลาเจอเขาอะค่ะถ้าสมมติว่านับ prop ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ไม่นับกางเกงในหรืออะไรอย่างนี้นะถ้าวันไหนไม่ครบ5ชิ้นวันนั้นไม่ใช่แกง แกงต้อง
เดี๋ยววันนี้
คุณยืนครับยืนครับ
วันนี้
แกงต้อง
อันนี้เบาๆนะวันนี้เบาๆมากเลย
มันบอกมันเบา
เดี๋ยวคุณมีหัวอะไรห้อยมาด้วย
เข็มขัด
เข็มขัดผมอยู่นี่พี่ล้วงมาอย่างนี้เลย
เนี่ยครับคุณมีหัวอะไรห้อยมา
หัวเข็มขัดครับผม
คุณต้องห้อยทำไมเพื่อ
มันเป็นสไตล์ครับช่วงนี้ครับผม
มันพี่ใส่ไม่ได้นะ
หัวฟาดหน้าหมด
เข็มขัดเหรอคะ
ก็เข็มขัดครับผม
ไม่ใช่เข็มขัดนะ
อะไรครับ
ก็
ใส่เสื้อ
ก็คือมีก็ต้องมีกางเกง
มีแจ็คเก็ตมีอะไรคือทุกคนชอบบอกว่าผมแต่งตัวเหมือนขึ้นคอนเสิร์ตตลอดเวลา
ไม่ก็คือบางวันไม่ได้ไปไหนคือมาแค่เล่นละครเวทีเสร็จปั๊บว่าเปลี่ยนชุดกลับบ้านแต่ว่าชุดจะต้องไม่ธรรมดา
ไม่แต่งชุดกลับบ้านละครเวทีเสร็จ 4 ทุ่มครึ่งอีนี่ใส่แว่นดำ กลับบ้าน
ทำไม
คือเพื่อ
ไม่
รักษาภาพ
ผมเนี่ยจะชอบแต่งตัวแล้วก็แฟนคลับเขาจะถ่ายรูปสวยมาก
เขาก็มีกล้องโปรใช่ไหม
ไม่กล้องโปรเมื่อไหร่เขาแต่งรูปสวยมากคือผมเนี่ยได้อย่างนี้ใช่ไหมเขาแต่งซะเป็นอีกคนนึงเลยอ่ะ
คือมาอุตส่าห์ถล่มตัวเองนะหน้าอย่างนี้นะพอลาหันไปปุ๊บตึ้งโอ้โหมุมมันได้เลย
ได้เลยคือเขาถ่ายพันรูปเขามาใช้รูปเดียวอ่ะ
พูดไปเรื่อยๆเหมือนพ่อมากเรื่อยๆ
เอ้าเดี๋ยวก่อนพี่ลิงถ้าผมเหมือนพ่อเนี่ยผมโอเคนะแต่ถ้าผมไม่เหมือนพ่อเหมือนคนอื่นเนี่ย
พูดเริ่มเสียงเหมือนพ่อมันจริงเนี่ย
อ่ะต่อไปใครครับคุณปอ
ของผม
คุณปอเราจะพูดถึงเขาไหมเพราะว่าลักษณะเขาเหมือนคนไม่มีค่า
ก็ดูชุดที่ใส่มานั่งข้างกันเนี่ย
ไอเสื้อตัวเนี้ยมันใส่ปกติมันก็ใส่
ไม่ใช่ใส่เฉพาะตรงนี้
ใช่ใส่ไปลงละครมันก็ใส่ใช่
คือชอบสไตล์แบบนี้เหรอคะ
เขาจะมีสไตล์อะไรของเขาแล้วแต่วัน
คือไม่ได้มีหลักเกณฑ์หรือวิธีการแต่งตัวคือผมอยากใส่อะไรผมก็ใส่แค่นั้น
คือเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราเป็นคนสไตล์ไงมันเรื่องความชอบ
ไม่แต่จริงปอแต่งตัวดีนะปอแต่งตัวดี
เป็นคนแต่งตัวดี
เขาเป็นคนแต่งตัวง่ายๆไม่เยอะแต่ว่ามัน
ดูดีดูดี
อ๋อเหรอ
มันด้วยโครงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยปอ
เดี๋ยวคุณสาชมนี่เห็นไหมครับก็มันเป็นคนอย่างเงี้ยครับ
ให้คนอื่นชมไหม
อยู่ที่ไม้แขวนอะไร
ปอนี่เป็นคนเดียวมั้งที่เหมือนกับตั้งแต่ที่คิดไว้อะ ก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริง
ใช่เพราะว่าเรา
คือดีหรือเลว
ไม่ คือได้ข่าวว่ามันแย่ยังไงมาเจอมันก็แย่อย่างนั้น
มันดีนะปอมันดี
เป็นคนน่ารักค่ะ
เป็นคนจิตใจดี
เป็นคนจิตใจดีมากข้างในคือดีมากคนมีน้ำ
ช่วยเหลือ
มีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
เอางี้ถ้าแบบเทียบแบบว่าเป็นเด็กผู้ชายวัยเนี้ยไฟว่าเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
อบอุ่นอะ
อยู่ในศีลในธรรมแล้วเรียบร้อยอะ
ใช่
คนเนี้ย
แสดง
แสดงไหม
แสดงไหมเขาแสดงตลอดเวลาพี่
แสดงจนติดเป็นนิสัย
แสดงจนติดเป็นนิสัย
ธรรมชาติไงเล่นจนเป็นธรรมชาติ
ไม่คือเขาเป็นคนดีแต่ว่าในมุมตลกตลกเขาก็เยอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นเด็กน่ารักอ่ะ
ใครๆก็รักอะค่ะ
เห็นไหมฉันบอกฉันพูดดี
ถ้าไม่มีกล้องถ้าไม่มีกล้องถ้าไม่มีกล้องถ่ายอยู่
โอ้จังไรจังไรจังไร
โอ้ยปอนะ
มันต่าง
มากบอกเลย
มันจะ
เป็นคนทะลึ่ง
เขาเป็นคนทะลึ่งแต่ว่าคือจริงๆแก๊งเราอ่ะจะชอบเล่นมุกทะลึ่งทะลึ่งแล้วแบบโยนไปโยนมาเพื่อเป็นการ entertain ให้สนิท
แล้วคนนี้ก็จะไวมาก
ก็จะไว
ใช่
เราใช้เรื่องทะลึ่งเป็นการละลายพฤติกรรม
แล้วเขาก็แบบชอบเอาบทที่เขาควรจะพูดเองอะไรเงี้ยมาปรับมาแบบ
ให้มันทะลึ่ง
นี่ก็ชอบผวน
แปลงเนื้อเพลงในละคร
นี่แปลงนี่
มีละครเขาร้องเพลงอะไรละครร้องเพลงอะไร
ยากอันนี้ออกอากาศ
ออกอากาศไม่ได้เอาละ
โหดนิดนึง
โหดมาก
ช่วยเหลือภาพดีๆให้พวกเรา
ไม่ขึ้นมาจากสะดือเลย
ใช่อยู่ข้างล่างหมดเลยใช่ค่ะ
ถัดมา
สาวสวยคุณดาวคุณดาวขำมิน
โอ้ยคนละดาว
โอเคโอเค
เจอหน้ากันวันแรกมองแล้วก็
สาวสวยคนนี้
โอ้มันเป็นคน
อันนี้คือครั้งแรก
ไม่ได้คือดาวก็เป็นเด็กสดใสอะค่ะคือเจอครั้งแรกเขาก็จะพูดคุยทักทายเพราะปกติเวลาเราเจอเพื่อนใหม่ๆเราจะรู้สึกบางคนอาจจะดูไม่กล้าเข้าไป
ไม่ค่อยกล้าพูด
บางคนนิ่งๆเราจะไม่กล้าคุยด้วยเขาก็จะมีมาดอะไรของเขาแต่คนนี้เขาจะเป็นคนแบบ
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยพี่หวัดดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรเลยเดินเดินเขาจะเดินมีเสียงตลอดนะ สมองกลวง
ลูก
ใจร้ายอ่ะพี่
มันจะดังคล้าย
ๆมันโปร่งๆ
หนูมีการศึกษาหนูจบจุฬา
เขาเกียรตินิยมนะ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ
เกียรตินิยมเหรอ
เห็นไหมว่าการศึกษาบอกอะไรไม่ได้
ผมอุตส่าห์ส่งให้ดีนะพี่
ก่อนมาเจอผมจะคิดว่าเขาเป็นเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์อ่ะเพราะว่าดูจากเวลาร้องเพลงอะไรเงี้ยมันจะดูแบบเป็นสายแบบหวานหวาน
สายหวาน
แต่เขาเป็นคนชอบ take care คนค่ะดูแล
เป็นคนให้กำลังใจคน
แล้วเวลาคนมีความ
ชื่นชมคน
เขาให้กำลังใจว่าไง ก็สมควรแล้วล่ะ
น่าสน
ดูลักษณะเหมือนคนเป็นที่แบบที่ปรึกษาได้มากที่สุดไหม
คือที่ปรึกษาอาจจะไม่ค่อยได้แต่ว่าจะเป็นที่ระบายได้ค่ะแล้วก็เป็นคนคือเป็นคนไม่ชอบให้มันบรรยากาศมันเงียบด้วยความที่เป็นคนแบบเนี้ยนี่กลัว
ผมกลัวใช่ผมกลัวเขา
เขาไม่คุยกับเราเลยนะ
ผมเป็นคน
คิดอะไรหรือเปล่าแกงส้มแกงส้ม
ไม่ ผมเป็นโรคกลัวผู้หญิงพี่ สมมติถ้าผมมานั่งอยู่ที่เนี้ยแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งเนี่ย ผมเลือกที่จะเดินออกไปเลย
จริงเหรอ
มัน
เป็นกับทุกคนป่ะคะพี่
ใช่มันอึดอัดพี่
กับพี่เป็นป่ะ
ไม่เป็นเพราะเราเคยเจอกันมาก่อนใช่เราเคย
คือแกงส้มเขาต้องสนิทประมาณนึง
ใช่ผมเป็นอย่างนี้
โดยสมมติว่าไม่เคยเจอเราก็จะรู้สึก
มัน
ไม่รู้จะคุยอะไรเสร็จแล้วไม่รู้จะทำตัวยังไง
ใช่ ใช่ครับแล้วก็บางทีเรา
คิดเรากำลังมองก็อยู่แล้วกะว่าเอ้ยเราเข้าไปกอดเขาเลยอย่างเงี้ยมัน
เดี๋ยว
นิสัยเราเป็นอย่าง
ผมไม่ได้เป็นโรคจิต ไม่ได้เป็นโรคจิต
ไม่แล้วจะกลัว
ไม่ผมกลัวคืนนี้คือ
เขากลัว
ผมจะมีระยะห่างกับผู้หญิงใช่มันทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดี
อุ้ยอย่างนี้ถ้าเป็นทับทิมนั่งอยู่แค่คนเดียวกับแกงส้มในห้องอย่างเงี้ย
เขาไม่อยู่
โอ้โห
สงสัยลุกออกไปเลยนะเนี่ย
ผมก็จะลุกออกไป
แล้วก็พี่ก็เดาได้เลยว่ามันจะเงียบมากเพราะจะไม่มีใครคุยกับใครเลย
ฝั่งนั้น
ทับทิมก็จะนั่งอ่านหนังสืออยู่ แกงส้มก็จะไปเล่นกีตาร์
เราก็จะรอคนเปิดบทสวดอะไรไปเรื่อย
ๆไม่มีใครคุยกับใครเลย
คือเราก็พยายามจะต้องชวนเขาคุยเพราะเราต้องเข้าฉากกับเขา
ใช่
เปิดฉากมาคือเราต้องเจอเขาเลยเขากลัวเขาบอกว่า friendly เกินไปไม่รู้ว่าจริงหรือหลอกเป็นคนง่ายๆอ่ะ
เป็นคนง่าย
ๆเป็นคน
ได้หมดทุกคนใช่ไหม
ไม่ใช่
คนละง่าย
เอาคนละง่าย
เป็นคนเข้ากับคนง่าย
สบายสบาย
สบาย
มาถึง
พี่ฝ้ายค่ะ
สาวสวย
โอ้ยผ่านเถอะค่ะดูกลัว
โอ้ยคนเนี้ย
ไม่เอาสิ
คือรู้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นสายเดียวกันพอเจอหน้ากันปุ๊บก็จะแบบอ้าวพี่เป็นคนเตี้ยนี่
จริงๆพี่ฝ้ายก็กับพี่ดาวก็คล้ายๆกันนะคือเขาจะมีความแบบ friendly friendly อ่ะแต่พี่ฝ้ายเขาจะออกแนวแบบว่า friendly แบบ
ตลก
ตลกแบบตลกเท่านั้นครับตลกต่ำๆนิดนึงอ่ะ
ไม่ตลกหมายถึงว่าเขาบอกเราเล่นอยู่ชั้นใต้ดิน
ใช่
ตลก
ไม่ใช่
บ้าทำไมไม่บอกว่าบุคลิกฉันก็น่าแบบ คนก็เกรงขามฉันเหมือนกันก็แรกๆไม่ค่อยมีใครกล้าคุยกับหนูหรอกเพราะเขาบอกว่าหน้าดุ
หน้าดุถ้า
หน้าดุ
ไม่ยิ้ม
แล้วไม่ชายหนุ่มพระเอกคนนั้นเขาถึงมาคุยกับเราได้
สวยมากไง
โอ้โหสวยหนูบอก
สวยมากก็เลย
แล้วเขาไปแล้วสวยมากทำไมเขาไป
พี่ลิงเราจะไม่พูดเรื่องนี้นะคะ
พี่ลิงเขาไปแป๊บเดียว
ไปแป๊บเดียว
เขาไม่แน่จริงเดี๋ยวเขากลับมา
แต่
นี่สภาพนี้อีเจ้าตัวน่ะไม่ได้พูดนะ อีตัวนี้เป็นคนพูด
คือแบบกลายเป็นว่าต้องคุยกันทุกวันค่ะ
อันนี้กลับมาก็เลยน่ารักกว่าเดิมเลยดีกว่าเดิม
ดีมากดีกว่าเดิม
ตอนนี้จะแต่งงานไหมเมื่อไหร่
ต้องถามเขาค่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะมาติติงอะไรกันอีก
ไม่ประชดค่ะ เรื่องนี้ไม่ประชดนะคะช่วงนี้ sensitive เรื่องนี้ค่ะ ไม่ถามนะคะ
เอาไปถามแม็กแล้วกัน
ไม่ถามนะคะ
ความรักของคนแก่เขาก็
อุ้ยแก่
อ๋อยังไม่แก่
แค่35
อ๋อ
อุ้ยเบอร์โอ้ย แต่งไม่แต่งก็บอกมาแหมก็จะหาใหม่
พูดกับใครอ่ะพูดกับใคร
พูดเลย
พูดเลยลอย
นี่ไงหัวเราะตายเลข5มีน้ำตาซ่อนอยู่นะคะ
คือก็เป็นแนวแบบก็แล้วแต่เขาอ่ะพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้พร้อมหรอกจริงๆพี่ลิง แล้วก็ยังทำงานนู่นนี่นั่นอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ก็รอกันไป
เป็นพี่ที่ดีไหมใน
เขาจะเป็น คนทำให้บรรยากาศมันดี entertain คือถ้าไม่มีเนี่ยคงจะเงียบคือจะไม่มีใครมาเป็นตัวสานสัมพันธ์เชื่อม
ใช่
จริงๆเป็นแก๊งที่ค่อนข้างสนิทมากเลยอะอย่างละครเวทีหรือละครทั่วไปที่เราเล่นน่ะ
ก็จะไม่เท่านี้
จะไม่เท่านี้
แต่ความนี้ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันมี
เคมีมันได้ค่ะ
ไม่ว่ามันมีความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยมันมีทั้งสาระและความตลกอะแล้วมีอะไรก็จะปรึกษากัน
แล้วมันอายุใกล้เคียงกัน
ใช่อายุใกล้เคียงกัน
เพื่อนกันเข้ากันง่ายนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนพี่กับทับทิม
โอ้ อายุใกล้เคียงกันที่จะเป็นพ่อลูกกันได้
แม่เปิดช่องทางให้พวกนี้ไม่ได้เลยมันพร้อมที่จะสับเรา
ครับผม
เอาความสนุกสนานมาโชว์พวกเราหน่อยมีอะไรเอาแบบสดๆมีไหม
เดี๋ยวเราจะนี่ดีกว่าเดี๋ยวฉ่อย
ฉ่อยได้เหรอ
คุณปรึกษาพวกเราก่อน
โอ๊ย
ได้สิ
ไม่ขอโทษง่ายมากเรื่องถอย
เอ้ย
ฉ่อย
เพลงฉ่อยไม่ใช่เพลงถอย
เพลง
ถอยรุ่นใหม่อย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวลองฉ่อยกันดูเดี๋ยวผมเริ่มก่อนแล้วกัน เอิงเอิงชาเอิงเอย
เฮ้ยมา
วันนี้พี่ลิงพี่ทับทิมมาเยี่ยม พวกเราก็จะเตรียมรับแขกไว้
ได้
ต่อ
ต่อ
แก๊งของเรามีชื่อว่าลืบหงี
อ๋อหงีหงีแปลว่าคุณธรรม
ต้องแก้ก่อนต้องแก้ก่อน
แล้วไอ้ชื่อมันฟังดูแล้วแบบว่า
ดูเสียงนิดนิด
จากไอรอนลายมังกร
หงีหงีเหมือนอ๋อเป็นภาษาจีนเหมือนเราได้ยินเกี่ยหงีเฮียงอะไร
ใช่เราก็มีคุณธรรมกันอยู่ในหลืบใช่เป็นหลืบหงี
แล้วก็เป็นเด็กน้อยที่อยู่ซอกหลืบนึง
ดี
เอาใหม่
แก๊งของเรามีชื่อว่าลืบหงี
เขาเหรอ
ส่งมาก่อน
พวกเราหน้าอี
หน้าอีมันดูขยักขยง
ได้อีมัน
ไม่ใช่ขี้นะ
พวกเราหน้าดีแล้วก็ร้องเพลงได้
ผม มีพวกเราที่ไหนก็จะมีแต่ความสุข
ไม่พบความทุกข์แล้วคุณจะผ่อนคลาย ผ่อนคลายสบายจิต ผ่อนคลายสบายจิตดูที่นี่หมอชิตแล้วคุณจะติดใจ
เอชาเอชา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 น้อยแม่
น้อยพ่อ
น้อยแม่
น้อยพ่อ
น้อยแม่
น้อยพ่อ
แม่
น้อยพ่อ
แม่
พ่อ
แม่เถอะปอ
ให้พ่อผมเถอะวันนี้พ่อผมมา
ถ้าแม่มา
ถ้าแม่มาน้อยแม่ น้อยอา
แล้วถ้าลุงมา
น้อยลูก
คุณสองคนไปเล่นข้างนอก เก่งนะปรบมือหน่อย
รอด
เรื่องดีๆก็ทำได
แต่ละคนก็มีความสามารถนะมีความ
มีใคร
อันนี้เนี่ยเขาแต่งเพลงเองนะ
ใช่
นี่มันแต่งเพลงแล้วปล่อย
ทำเป็นแล้วก็เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนโปรดิวเซอร์ด้วย
ใช่ครับก็คือตอนนี้ก็ทำทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรเงี้ยครับผมอย่าให้ใจผมแต่งสดนะครับผม
เฮ้ยคุณทำอะไรได้คุณยังไง
เอางี้แบบ
เอาเพลงอะไร
ผมเล่นแล้วคุณเต้นดีกว่า
อ๋อ
เอาไหม
ให้ผมเต้นเป็นเต้นสไตล์ไหนฮะ
ฮะก็สไตล์คุณอะ
สไตล์ผม
เต้นอะไรก็ได้ที่มันไม่มีหลักการอยู่แล้วของคุณอะ
แล้วแกงส้มจะเล่นเพลงสไตล์อะไร
นี่ไง
ฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตเฮ้ยนี่เปรตใช่ไหมเนี่ย
ไอ้บ้าเอ้ย
เปลี่ยนเนื้อที่เขาบอกเป็นความสามารถเฉพาะ
ชอบอ่ะ
อ่ะหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ไม่ทัน
เมื่อวานแว้นไปรังสิต เมื่อวานแว้นไปรังสิตหนุ่มๆสะกิด
เป็นหิตใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ของคุณดาว อันนี้ของคุณดาวเดี๋ยวตอนไปของคุณไปฝ้ายคิดเลยนะคิดเลยนะ
ไปไหนดีวะ
หนุ่มฟอ
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไป
คลองถม
คลองถม
เมื่อวานแว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถม
หนุ่มๆให้อม
เฮ้ย ลูกอมใช่ไหมเนี่ย โอ้ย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 หนุ่มฟอ หล่อเดียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไป
หลักสี่
เมื่อวานแว้นไปหลักสี สาวๆรุมชี้ นางเอกเจ็ดสีใช่ไหมเนี่ย
เหมาะ
จบนี่ จบเยี่ยมมากเลยไม่มีสาระอะไรเลยนะครับที่เราทำมานานนม
สนุกไหมฮะ
สนุกสนานมากดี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 
พวกผมจะได้ถ่ายไหมครับเนี่ย
ตกลงพี่ลิงจะเลือก
ที่บ้านผมเนี่ย
ไม่ต้องแล้ว
ทำไม
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็นี่ออกไปแล้ว
ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แกหันมาทำเป็นเหมือนฉี่อะไรก็ออกหมดเลยเรียบร้อย
อะไรที่
อะไรที่แย่ๆพี่ตัดออก
ตัดออกอากาศ
ใช่
อันนี้คือความรอบคอบของพี่ลิง
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ไม่งั้นเรียกว่าจะไม่มีความธรรมชาติพวกแกพอเวลาบอกว่าจะถ่ายปุ๊บเดี๋ยวพวกแกก็จะครับผมแล้วก็อย่างนี้ก็ตอบเรื่องปลอมๆพอแกบอกไม่ถ่ายมันก็จะมีแต่เรื่องจริงหมดนี่ขนาดว่า จริงแค่ 15% ถ้าจริงมากกว่านี้ออกอะไรไม่ได้
พี่พูดให้ผมดูดีนิดนึง
ดูดีน่ารักความสุขของคนเราก็คือ แบบได้อยู่ในกลุ่ม
มีความรักในสิ่งเดียวกันนะ
ที่เหมือนกันนะก็น่ารักน่ารักเหมือนกันนะมีความสุขนะวันนี้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
หนุ่มฟ้า หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียว
รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวาน
ไป บ้านปอ เมื่อวานแว้นไปบ้านปอ สาวหน้างอบอกหมา
เมียพี่มีชู้
ผัวใครก็ไม่รู้ เมียมีชู้ก็ไปหย่าที่อำเภอสิ
ครับโอ้ย
ตีนแดง